สวัสดีครับทุกคนก็กลับมาอยู่กับช่อง BOY HERO Channel นะครับเพื่อนๆวันนี้เดี๋ยวมาเล่าข่าวดีกว่าเนาะทำเป็นข่าวดีกว่านะเป็นข่าวสั้นๆนะครับ ต่างจังหวัดนะครับเริ่ม มีการให้ลงกะนะครับการที่ต่างจังหวัดเขาจะยิงงานให้ ก่อนที่จะไปคุยกันนะครับฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กด Subscribe นะครับ และกดกระดิ่งนะครับช่อง Boy Hero ให้ผมด้วยนะครับเพื่อนๆวันนี้ใส่เสื้อ lineman นะครับก็จะไปพูดแอปอื่นก็ไม่ได้นะเพื่อนนะมีประเด็นมากมายนะครับสำหรับ lineman นะครับตอนต่างจังหวัดนะครับเริ่มทยอยของทาง lineman ก็จะให้เลือกกะที่ลงนะครับกับช่วงเวลาที่เราจะวิ่งดีกว่านะเพื่อนระบบยิงงานนะครับเพื่อนๆตอนนี้ต่างจังหวัดเริ่มทยอยกันมาแล้วนะครับตอนนี้ก็ที่ได้ข่าวมาก็จะเป็น สมุทรสงครามนะเพื่อนๆนะเพื่อนๆคิดว่ายังไงนะครับก็ช่วยกันคอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่าชอบไหมระบบยิงงานระบบต้องเลือกกะนะครับมาในระบบยิงงานใช่ไหมเพื่อนๆก็จะเป็นแบบว่าป้องกันอะไรป้องกันพวกแอปโกงแตะเดียว ห้อยคออยู่อยู่ๆก็รับอะไรพวกนี้ครับก็คือป้องกันโปรแกรมโกงนั่นแหละ เราก็เห็นกันอยู่พวกโพสเขาโพสกันอยู่นะครับ โอ้ไม่ว่าจะเครื่องแรงแค่ไหนก็ต้องเอาไปรูทเครื่องเอาไปทำ โทรศัพท์นะครับก็โกงกันเดี๋ยวนี้แอปตอนนี้ก็ระบบโกงเยอะแยะนะครับเราเห็นแต่ก็เรื่องของเฉพาะบุคคลไปนะครับไม่ใช่มาดราม่าใส่ผมนะเพื่อนนะก็เราก็เห็นกันอยู่นะครับ ใน Facebook ในอะไรโปรแกรมโกงตอนนี้เกลื่อนไปหมดนะครับ เขาก็มาป้องกันนะเพื่อนนะ lineman มีงานให้เลือกเป็นกะต่างจังหวัดตอนนี้เขาเริ่มต่างจังหวัดก่อนเลยนะเป็นกะนะครับเป็นกะถ้ากะนี้เต็มคือเขาให้เลือกกะคุณจะวิ่งตอนไหนตอนไหนมันจะเต็มนะเพื่อนพอคุณลงกะไปแล้วคุณไปวิ่งอย่างเงี้ยถ้ากะอย่างสมมติเขาจำกัดกะหนึ่ง50 คนอย่างเงี้ยคุณก็ต้องไปแย่งกันลง เพื่อจะได้วิ่งตามเวลานั้นๆที่เราต้องการนะเพื่อนอันนี้สำหรับต่างจังหวัดนะครับอย่างสมมติวันนี้รอบนี้มี50 คนเขาก็จะเฉลี่ยงานกันไปนะทุกคนก็ได้งานไม่ใช่ว่า คนนี้โทรศัพท์แรง ก็ได้งานทุกวันทุกวันได้งานเยอะทุกวันทุกวันทุกวันไปนะครับไอคนที่โทรศัพท์ไม่แรงโทรศัพท์ธรรมดาก็ไม่ได้งานใช่ไหมก็นั่นแหละครับเขาเลยมีระบบยิงงานให้เพื่อถัวเฉลี่ยงานกันนะเพื่อนนะถัวเฉลี่ยงาน ให้ทุกคนได้งานเท่าๆกันเพราะต่างจังหวัดน่ะ ผมว่าต่างจังหวัดงานก็ไม่ได้ค่อยเยอะนะครับสำคัญคือ ออกระบบมาก็จริงนะแต่ ราคาก็ไม่ได้ขึ้นตามที่ทุกคนได้ถูกไหมที่ทุกคนควรจะได้พอช่วงนี้เข้าใจครับว่าน้ำมันมันแพงเนาะ ทีมันก็ไม่ได้คุ้มเขาก็เลยต้องถัวเฉลี่ยให้ทุกคนได้งาน เลยมีระบบที่เป็นกะ กับเป็นยิงงานให้เพื่อน มีคนถามมาในคอมเมนต์เยอะนะว่าพี่ครับแล้วงานในกรุงเทพอ่ะเขาจะมีระบบเป็นกะไหม เป็นระบบยิงงานไหม ส่วนตัวนะตั้งแต่ที่ผมทำมาครับของ lineman นะก็โอ้โหมาแย่งงานกันผมว่าในกรุงเทพอ่ะมันหรือพื้นที่ที่เขายังไม่เปลี่ยนอ่ะผมว่าด้วยงานด้วยนะแล้วก็ด้วยเสน่ห์เพราะว่า อย่าง lineman อ่ะ มันเป็นระบบแย่งงานมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับไม่ใช่ระบบยิงงานนะบางคนโทรศัพท์แรง มันเหมือนแย่งชิงอ่ะ โทรศัพท์แรงก็ได้ไปได้ลุ้นด้วย เหมือนได้ลุ้นได้เล่นเกมอย่างเงี้ย ผมว่ามันคือเสน่ห์อย่างหนึ่งของทาง lineman ส่วนตัวผมไม่ชอบนะระบบยิงงานให้เพราะมีแอปพลิเคชันหนึ่งที่ผมไปวิ่งอ่ะ ก็เป็นระบบยิงงานนะเพื่อนไม่รับงานไม่ได้อ่ะเราก็ต้องรับงานอยู่ดีนะครับ ก็ผมยังเชื่อว่าทาง กรุงเทพอ่ะที่วิ่งอยู่อ่ะตอนเนี้ยหรือช่วงเนี้ยผมว่า ในกรุงเทพมันเขาคงไม่ทำอะครับหรือว่าอาจจะแค่เอารอบๆนอกก่อนแล้วดูผลก่อนว่ามันเป็นยังไง อาจจะมีก็ได้แต่ส่วนตัวแล้วผมคิดว่ากรุงเทพยังไม่มีนะเพื่อนๆระบบที่จะมายิงงานให้หรือเป็นกะนะครับตอนนี้คงยังไม่มีนะเพื่อนนะวันนี้มาแสดงความคิดเห็นหรือมาอ่านหรือมาบอกเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันแค่นี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้หรือเห็นคลิปนี้มีประโยชน์หรืออยากคอมเมนต์ไว้ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับไปแล้วครับเพื่อนๆอย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่อง BOY HERO Channel ให้ผมด้วยนะครับ